พี่ครับเอาชาเย็นแก้วหนึ่งครับ
เจอกันห้องชมรมนะมึง
เออเจอกัน เอาชาเย็นเพิ่มอีกแก้วนึงนะครับ
หมูกระทะดีกว่า
นี่ไม่กลัวอ้วนเหรอ
อ้วนอะไร
ดูนี่เหนียงออกแล้วเนี่ย
ไหนเหนียง
ไม่มีเหนียง ไม่มี
โอ้โหเต็มเลยเป็นชั้นเลย
ไม่มี
ไหนทำ
เฮ้ยมึง อะไรวะ
น้ำใช่ปะ
อะไรวะ
นี่ถ้าเธอไม่ขอนี่เราไม่มาเลยนะ
ไม่ต้องเลยแกอยากโดดเรียนเองไม่ต้องมาอ้างเรา
ก็วิชาเนี่ยมันสอนเหมือนไม่สอน
เออ แล้วจำเรื่องที่ขอได้ปะ
จำได้ จะช่วยอะไร
พรุ่งนี้เย็นว่างไหม
อันนี้อ่างมาอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมตามแบบเป๊ะเลยนะ
ใช่ครับ
เออ
อาจารย์วิชัยเขามาดูความคืบหน้าของงาน
ครับอาจารย์ครับ โอเคงั้นอาจารย์ครับอันนี้ตัวแบบ final ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับอาจารย์
งั้นก็แนะนำเลย
เดี๋ยวเชิญทางนี้ครับ
อ้าวไปน้ำ
แล้วเพื่อนมึงอะ
มึงตาบอดเหรอวะก็นี่ไง
กูก็ยืนอยู่นี่นั่นก็ทำงาน กูหมายถึงไอ้พัด
อ๋อไอ้พัดแล้วนะ ที่บ้านโทรตามงานเข้า มีเรื่องด่วนอะไรก็ไม่รู้ของมัน ไปมึงไปกินข้าวไป ไอ้ช้างกินข้าวเอ้ย
ขอขวาหน่อยขวามือหน่อย ได้ปะแยม อยากเปลี่ยนตรงไหนไหม
ได้อยู่นะแต่ฉันว่าในแบบดูเก่งๆนิดนึง
อ่ะ relax
relax หน่อยกดหน้านิดเดียว
โอ้โหอย่างหล่ออ่ะ เท่จริงๆแยมแกโอเคปะ
ฉันว่าได้แล้วนะกำลังลงตัวเลย
โอเคงั้นเปลี่ยนชุด
มานี่มาเดี๋ยวพี่เลือกให้ ตัวนี้ดีกว่า โอเคไหม
โอเคนะ เดี๋ยวจัดผมหน่อยเฮ้ยอะไรติดผมอ่ะ มาเดี๋ยวทำให้ ทันไหมเฮีย เอาพามาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะเฮียดิลืมคอนแทคเลนส์พาวิ่งมาให้เนี่ย
ถึงว่านายแบบเราจิกกล้องไม่ค่อยถูกเลย
โหเราอุตส่าห์ยืนจิกกล้องเป็นชั่วโมงเลยนะปวดตาหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยขอโทษ
งั้นเดี๋ยวเราไปใส่คอนแทคแล้วก็เปลี่ยนนี่ก่อน
ได้ เป็นไรเรา
เจ็บคอนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ยตรงนั้นอะตรงนั้นตรงนั้นอะ
ชื่ออะไรนะ
กูรู้แล้ว
ไอ้ช้างเดี๋ยวกูฝากเก็บสายพัดลมให้ดีด้วย
ขึ้นมาทำเองไหม
เฮ้ยมึงเร็วๆ เอออย่างนั้นแหละ
เสร็จแล้วปะ
ใช่เหรอไหนมึงขยับอีกที
มึงนี่จุกจิกจริงๆนะ
ไอ้ชาเดี๋ยวมึงก็อยากทำพังอีกรอบหรือไง
ไอ้ตรงนี้